ใครยิงคำถามเลย
ในส่วนของทางวัดเราเองนะคะเตรียมที่จะรื้อที่ดินตรงนี้ออกเพื่อของเรา
ถ้ารออาจารย์ประเมศอาจารย์สมบัติรอรอหมายศาลที่เหมือนกับว่าบังคับคดี หรือที่เขาเรียกกันว่า มีการ เมื่อบังคับ มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามละ แต่ถ้ามีแต่แค่ จดหมาย อย่างที่เขาเรียกกันภาษาว่า จดหมายใบสนเท่อะไรหรือว่าข่มขู่เราก็ยังต้องขอดูหน่อยอะที่จริงอาตมาเองนี่อยากจบเร็วแต่เมื่อผู้รู้ทางกฎหมาย มาแนะนำแล้วเราจะไม่เชื่อไม่ฟังผู้รู้ไว้บ้างเลย มันก็จะแลกลายเป็นว่า เราจำนน มากเกินไป และเราก็เชื่อหลักศาสนาอยู่สองอย่าง กรรมวาทีกับวิริยะวาทีเชื่อความเชื่อกฎแห่งกรรมกับเชื่อความเพียร แต่มาตอนเนี้ยยิ่งเชื่อหนักขึ้นไปอีกว่าที่อาตมาเพียรพยายามทำอะไรมาให้สังคมให้ศาสนาประเทศชาติ บัดนี้มันสำลิดผล มันสำแดงเดช ไม่นึกเลย คำว่ากฎหมายเนี่ยอาจจะให้ความไม่ ความเป็นธรรมไม่เป็นธรรมแก่คนทุกคนไม่ได้ บางทีก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างรายที่เก็บเห็ด อย่างรายที่ดินของท่านกิติวุฒโธ ท่านเจ้าคุณนั่น ก็เป็นหาเนี่ยเอาละเขาก็มีกรรมอะไรของเขาไปละ แต่ว่า ของอาตมาเนี่ย อาตมาไปบิณฑบาต คนเห็นใจเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตที่เดินมาบวช บิณฑบาตเดินเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนเห็นใจจังเลยสู้สู้สู้นะอะไรเงี้ย อิสลาม ยังยกนิ้วบอกสู้ๆนะหลวงพ่อ คนต่างศาสนาแท้ๆยังยังทำออกอาการอย่างนี้ได้ แต่คนในศาสนาเดียวกัน ทำไมทำอย่างนี้ได้แต่อาตมาเชื่อเลย กฎหมายไม่ให้ความเป็นธรรมได้แก่คนทุกคนทุกกรณี แต่กฎแห่งกรรม ศักดิ์สิทธิ์ จนอามาเห็นอะไรรู้ไหม เห็นว่า คนทำไมเห็นเราเห็นใจอะไรขนาดนี้ทำไมสื่อมาวันละห้าหกช่อง ซึ่งชีวิตมาตั้งแต่บวชมาก็ไม่เคยมี ช่องเดียวต่อเดือนนึงก็หายาก ตอนนี้มาวันหนึ่งห้าหกช่อง แล้วก็มาด้วยความ ตั้งใจดีมาก อยากช่วยอยากเห็นใจอะไรต่ออะไร ตอนนี้คำว่าวิปฏิสาร ได้บังเกิดแก่คนที่ทำให้ที่ดินแปลงนี้วิปริต จากมีโฉนดกลายเป็นไร้สิทธิ์ ไม่มีที่ดิน เขาต้องอยู่ในคำว่าวิปฏิสารแน่นอนคือต้องร้อนใจต่อการกระทำของเขาในภายหลัง เมื่อข่าวออกโครมคนวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงไม่ตกไม่เดือดร้อนมาก แต่ปัจจุบันนี่ไลน์เว็บอะไรก็ไม่รู้ ถล่มกันแบบ อาตมาว่ากรรมเดียวนี้ติดจรวด มากกว่าเก่า เพราะอาตมากับตรงกันข้ามกับปีติปราโมทย์ ว่าผลในการที่เราไม่กระทำอะไรเลวทรามต่ำช้าผิดกฎหมายผิดศีลธรรม จึงทำให้คนเห็นใจ นี่เมื่อวานมีไลน์เห็นใจถึงขนาดโอนเงินมาให้เจ็ดพัน แต่คงไม่ดราม่าเหมือนแท็กซี่สิบล้านหรอก เพราะอาตมาไม่ได้ร้องไห้
เท่ากับตอนนี้คือเรายังต้องรอคำสั่งอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ
ใช่ต้องรอหมายมาแปะก่อนหมายขับไล่
อืม
กับหมายบังคับคดีอะไรนี่แหละที่เขาว่าสำนวนไปงั้น
อืม
มาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมากหรอก เพราะว่าเกิดมาเรียนแค่ป สี่ นักธรรมเอกก็เรียนเรื่องธรรมะ
ส่วนที่เขาบอกว่าแพ้คดีแล้วเสียพื้นที่วัดอะค่ะ มีหลายคนเขามองว่าเป็นเรื่องของการอวสานวัดสวนแก้ว ตรงนี้ค่ะหลวงพ่อ
โอ้แม่คุณคุณเนี่ยช่วยสังคมได้เยี่ยมเลย เพราะอะไรรู้ไหม ไปบิณฑบาตมีคนบอกหลวงพ่อจะย้ายไปไหนไปอยู่ที่ไหนถ้าไม่มีที่ไปนะฉันมีที่สิบไร่ที่โคราชไปตั้งวัดที่นู่นที่จริงที่ มันสองร้อยสิบไร่ มันโดนปัญหาแบบนี้เพียงไร่เดียวซื้อสองร้อยเจ้าเจอเจ้านี้เจ้าเดียว ที่เกิดวิปริตทางกฎหมาย
ก็คือยืนยันว่าไม่ไม่ใช่การอวสานวัดสวนแก้ว แต่เพียงแค่
สวนแก้วยังจะอยู่ยืนหยัดและอาตมามั่นใจ ว่าสวนแก้วเนี่ย จะเป็นวัดแห่งแรกของเมืองนนท์ จังหวัดชลมีสวนสามพรานมีสวนนงนุช จังหวัดนครปฐมมีสวนสามพราน เมืองนนท์มีสวนแก้วสวนธรรม และนี่เฟสหนึ่งนะเฟสหนึ่งคุณดูเอาเองแล้วกัน ว่ามันเป็นไงพอจูงใจมาเที่ยวได้ไหม วันธรรมดานี่คนเที่ยวกันแน่นเลย วันเสาร์อาทิตย์ล้นเลย แล้วจะเปิดเฟสสองเป็นสวนน้ำ คุณโต้งเจ้าของสวนนงนุช มาวางผังให้ มาชี้แนววางงี้อย่างนี้ตรงนี้ต้องทำอย่างนี้ตรงนี้ต้องเป็นเนินตรงนี้ต้องปลูกไม้ทะเลทรายตะบองเพชรอะไรต่างๆ แล้วก็ให้ต้นชะแมบทองมาเหลืองอลามสวยมาก ต้นไม้ชนิดนี้ที่เขาประดับพระเมรุรัชกาลที่เก้าที่ท้องสนามหลวงเหลืองอลาม เนี่ยเอามาให้อาตมาไว้เยอะเลย
ก็คือยืนยัน
เราได้มีการพูดคุยไหมคะล่าสุดกับทางคู่ความ หลังจากที่เขาโทรมาแจ้งอะไรเงี้ยได้มีการพูดคุย
มันคุยกันตั้งแต่ต้นมาแล้ว วันแรกเขามากันเจ็ดคน บอกมาผมจะเอาที่ดินของผมแล้วนะ หลวงพ่อไม่มีสิทธิ์แล้วถึงจะถือโฉนดอยู่ก็ไม่มีสิทธิ์ ใครพูดใกล้ๆก็ว่า โฉนดของหลวงพ่อนี่น่าจะปลอม อะไรเงี้ยนะ ของผมเนี่ยของจริง แต่ขอดูก็ก็ไม่ให้ดู แล้วเราก็บอกเอางี้แล้วกันเพื่อจบกันง่ายๆอามาจะกัดฟันเทศผ่อนส่งโยมอีกสามล้าน แล้วโยมก็โอนที่เป็นที่นี้ตรงนี้ส่งไปซะ ทำตรวจน้ำทิศเจ้าส่วนกุศลไปซะดี เขาบอกหลวงพ่อ ผมนะอัดหมดไปสิบล้าน แล้วมาให้แค่นี้จะเอาได้ไงถ้าสิบห้าล้านตกลง แต่ตอนนี้เสียดายตรงนั้นเราไม่ได้ อัดวิดีโอตอนไม้กล้องกล้องไอ้เนี่ยมันยังไม่มี ถ้ามีแล้วป่านนี้ น่าจะเรียบร้อย ว่าคุณอัดใคร ใครเอาไปบ้าง นั้นพวกที่เกี่ยวข้องกับทำที่ดินวิปริตแปลงเนี้ย ตอนนี้เชื่อว่าไม่มีคำว่าเย็นใจ สวรรค์ในอกนรกในใจ สวรรค์หายากแล้วล่ะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าทำไมฝั่งเราโดนอย่างเดียวเลยทำไมฝั่งอื่นเขาไม่โดนเลยตรงนี้
มันกับเนี่ยละครห้าตัว ทนายแต่งเรื่อง จะให้ศาลดลพิจารณาว่ายายโตวันธนาเนี่ย ทำมาหากินครอบครองมาสิบเก้าปี
ถ่ายวิดีโอ
ควรจะศาลสั่งให้ออกโฉนดได้หรือยัง ศาลดูสำนวนทนาย ก็สั่งให้กรมที่ดินออกโฉนด กรมที่ดินก็ปั๊มโฉนดมาให้นางวันธนา นางวันธนาได้ที่ดินก็มาเสนอขายวัด แต่มาก็เอาซื้อ แต่แล้วละครสี่ห้าตัวเป็นไง ตัวแต่งเรื่องไม่ผิด ตัวสั่งให้ออกโฉนดไม่ผิด ตัวปั๊มโฉนดไม่ผิด ตัวเอาโฉนดมาขายไม่ผิด ผิดคนซื้อ สมัยก่อนก็เรียกแก๊สโซฮอล์ผิด เนี่ยคืออย่างนี้
แล้วตอนนี้ทางด้านของหลวงพ่อกับคุณวัฒนาเนี่ยยังได้ยังได้มีการพูดคุยอะไร
มีข่าวเมื่อวานช่องแปดหรือช่องอะไรไม่รู้ไป เขาบอกเสียชีวิตแล้ว แต่เมื่อไม่กี่ไม่กี่เดือนเนี่ยคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ไปทำรายการ ยังคุยกับแกเลย แล้วแกก็คุยว่าอย่ามายุ่งกับฉันเลย ฉันฉันถูกเขาเอาติดคุกสามปี ญาติกันเลยนะที่ก็ฝ่ายครั้ง เอาแกติดคุกสามปี เพราะ ตอนนั้นน่ะเขาเอาแกไปเซฟเฮาไว้ที่สุพรรณ แล้วก็กล่อม ให้ยายเนี่ยเซ็นว่าเช่าอย่าเซ็นว่าครอบครองปรปักษ์ แพ้เลย อาจารย์ปรเมศบอกถ้าไม่เซ็นนะ แล้วแกได้เข้ามาสู้คดีที่แรกนะ วัดอาจจะไม่เสียที่ดินแปลงนี้ และจะไม่เสียเงินฟรีๆแต่ว่า ช่วงนั้นน่ะ เราก็ไม่อยู่อาตมาไปเทศทุกวัน คนที่รับอาสาจะมาเป็นทนายว่าความให้สู้ให้ เราก็ไม่รู้ว่าเก่งกาจขนาดไหน มีฝีมือขนาดไหน สอดแทรกเข้าช่องเข้าทางถูกไหม แต่แล้วแพ้ เพราะว่าเดี๋ยวเล่าข้ามไปนิดนึง มีครั้งหนึ่งที่แก ถูกซับเอาแล้วมาเล่าให้อาตมาฟังตั้งแต่เช้ามืดเลย ตอนนั้นอาตมาอยากจะไปบิณฑบาตเกือบไม่ได้ไปจะไม่ไปเพราะแกเล่าแล้วก็ร้องไห้ แกหนีออกมาจากบ้าน สาเหตุที่หนีนี่เพราะอะไรรู้ไหมอาตมาไปออกโทรทัศน์ กับคุณสรยุทธ สุทธจินดา แม่เนี่ยตอนนี้แย่แล้วอาตมาโดนที่ดินซื้อสิบไร่ได้แต่โฉนดสรยุทธก็หลุด แม้แก่ป่านนี้ไม่น่าจะโกงพระ ที่จริงแกไม่ ไม่ตั้งใจโกงหรอก ไม่ตั้งใจโกงเพราะก็บอกว่าถ้าเซ็นแบบนี้วัดจะไม่เดือดร้อน จบกัน แต่ถ้าไม่เซ็นวัดโดนฟ้องด้วย แกใส่บาตรมาบ่อย แกก็นึกจากช่วยวัดเลย ก็เลยเซ็นไปเซ็นช่วยวัด ไม่ใช่เซ็นในวัดเสีย แต่ว่ามันพลิก พอแกได้ฟังสรยุทธ์ที่อยู่ในห้องเปิดโทรทัศน์ ตีสี่หรือตีห้าเนี่ยแกเพ่นหนีออกมาเลย ทางนู้นก็คุมตัว ชะล่าใจไปหน่อย หนีมาก็มาเล่าให้อาตมาฟัง นั่นเรื่องจริงๆเนี่ยไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องชอบพูดคำว่าทำไมไม่ฟ้องนางวันธนา
ใช่ค่ะ
ถ้าใครรู้ชีวิตจริงนะนอกจากไม่ฟ้องนะ อาตมายังเตรียมว่าอยากจะเอากระเช้าไปเยี่ยมแก สักวันหนึ่งว่าโยม อย่าคิดมีเวรมีกรรมกับอาตมาเลยอาตมาก็ไม่คิดกับโยม นอกจากจะไม่ฟ้องโยมมีแต่จะสงสารโยม เพราะเรารู้ว่าแกหมดไม่ได้เหลือใช้เลย เงินสิบล้านเนี่ย แต่ไม่อยากจะจารณัยว่าใครเอาไปมั่งเดี๋ยวจะมาโดนฟ้องอีกเพราะคนเอาก็ต้องป้องกันตัวดีอยู่แล้ว
และในส่วนของพวกทนายหรือว่าคนที่ออกโฉนด
นี่ก่อนแม้พอคุณพูดทนายเนี่ยนะ ทนายคนที่ว่าความให้แก่ คนแรกที่แต่งเรื่องให้เอาโฉนดมาให้แกไม่คุ้มครองดูแลแก ปล่อยให้แกไปถูกหลอกเซ็น ถูกเกลี้ยกล่อมก็แล้วกันอย่าใช้ว่าหลอกเลย ถูกเกลี้ยกล่อมให้เซ็นเนี่ยทนายทนายชุดที่ทำให้ได้โฉนดมาเนี่ยไม่ดูแลแกไม่ดูแลลูกความ ปล่อยให้ลูกความตัวเอง แทนนะจะมาบอกนะยายถ้าเกิดเรื่องอะไรนะก็เรียกผมมาผมจะช่วย ช่วยอย่างเดียวช่วยให้ศาลสั่งให้ออกโฉนด แต่ไม่ช่วยคุ้มครอง ลูกค้าลูกความตัวเอง ไปหาเอาเองทนายชุดนั้นเป็นใคร
เราจะฟ้องร้องอะไรกับทางทนายหรือว่าคนออกโฉนดแล้วตรงนี้ไหมคะ
ก็เคยคิดนะ <laughs> ขอเล่าเล่นๆ มันจริงๆแวบๆออกมาแวบๆตอนแรกคนเนี่ยยุให้ไปประท้วงที่กรมที่ดินที่บางใหญ่ แกจะไปกันสี่ห้าร้อยคนนะ แต่มาบอกถ้าจะมาไปนะมาไปองค์เดียว เอาบาตรไปลูกแล้วก็ใส่ระเบิด แล้วก็ไปพลีชีพหน้ากรมที่ดิน แต่มันเสียพระตาย สอนคนมาแทบตาย เราก็คิดว่า ที่ดินแค่นี้ เรามีปัญญาซื้อได้ตั้ง สามพัน ไร่ เราจะมาโง่เสียพระเสียผู้เสียคน ก็ไอ้ที่ดินไร่กว่าๆทำไม
ความตั้งใจจริงๆของหลวงพ่อกับที่ดินตรงนั้นนะคะหลวงพ่อต้องการไว้เพื่อทำประโยชน์อะไร
เป้าหมายก็คือว่าอาตมาเนี่ยซื้อที่ดินให้คนจน ทั้งหมดสาเหตุเอาสักนิดนะ การเหลื่อมล้ำที่ดินในประเทศไทยคุณว่ามีมากไหม เศรษฐีมีเป็นแสนไร่มีไหม คนไม่มีสักไร่มีไหม มีอยู่วันหนึ่ง เด็กอายุสิบขวบผู้หญิง แกให้ข่าวไปแล้วก็ร้องไห้พ่อหนูน่ะเป็นทหารไม่รู้พ่อหนูรักษาแผ่นดินให้ใครอยู่ ครอบครัวตัวเองไม่มีที่ดินจะอยู่ถูกไล่ ต้องรื้อบ้าน โอ้โหเราฟังแล้ว อยากน้ำตาจะซึมเลยอ่ะ ก็เลยคิดว่าชาตินี้บวชมา จะไม่สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์มีเงินจะซื้อที่คนจนตะพืช ซื้อจนไม่น่าเชื่อนะไอ้สามพันเก้าร้อยไร่ เดี๋ยวนี้ แล้วก็ปลูกผลไม้ไปดูสิ เต็มหมดพืชผักเก็บกันทั้งวี่ทั้งวัน ตอนนี้เลี้ยงคนไว้พันห้าร้อยคนบางช่วงพันเก้า ช่วงเมษาเนี่ยพันเก้าเด็กมาขอทุน เราก็ทำเพื่อสังคมมาเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้แต่มาเชื่อแล้ว แต่เมื่อวานอ่านข่าวสะดุดใจ อะไรซุปเปอร์โพล บอกอยากให้รัฐบาลยุบสภา และไม่อยากได้คนมีบารมีอ่ะ คนบารมีมีบารมีไม่ดียังไง จะไปเอาคนคนเดียวที่มีบารมี มาเป็นบรรทัดฐานไม่ถูก อาตมาว่าคดีกับบารมีเนี่ยอาตมาขอทำทำบารมีไม่ชอบคดีหรอก แต่ว่าถ้ามีคนมาแนะให้สู้ เราก็ไม่ควรจะจำนนพ่ายแพ้อ่อนแอใจเสาะเปราะบาง นี่ถ้าอาตมาไม่มีความสู้มานะ เรื่องมันจบไปนานแล้ว คดีเขาชนะไปแล้ว แต่กฎแห่งกรรมนี่ มันตามมาลื้อกันจนได้ ทำให้เขาต้องร้อนใจจนได้ ทำให้เขาต้องหวนคิดว่า ไม่ควรจะใช้เทคนิคทนายแบบนี้เลย
ตรงนั้นคือตอนนี้เป็นที่พักของคนงานใช่ไหมคะ
คือเป้าหมายเรานะ เรามีสาขาทั้งหมดสิบเอ็ดสาขามันจะต้องผลิตผลมาเยอะมาก คุณรู้ไหมตอนบางบางช่วงมะม่วงมาทีละตันสองตัน บางช่วงทุเรียนมาวันละสามสี่ร้อยลูก จะไปขายตรงไหน ขายในวัดมันก็ลึกเกินไปแต่ถ้าขายตรงนั้นน่ะ มันสามแยกเลย อาตมาก็กะว่าตรงนั้นจะทำเป็น ตลาดขายย่อยๆ และใครที่ ไม่มีที่ทำมาหากินแต่เรามีข้อต่อรอง คุณไม่ขี้เมา คุณไม่ขี้ขโมย คุณไม่เล่นการพนันเราจะให้ที่เป็นล็อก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 ขาย อาจจะฟรีก็ได้ อาจจะช่วยค่าน้ำค่าไฟบ้างก็ได้เป้าหมายคือนั้น เพราะตรงนั้นมันเป็น หน้าถนนใหญ่ ไอ้เรามาขายทุกวันเนี่ยขายในเนี่ยลึกๆอย่างเงี้ยใครจะเข้ามา เข้ามาก็นิดหน่อย เป้าหมายคือต้องการทำตรงนั้นและจะทำถนนสะพานข้ามถนน เพื่อให้เด็กนักเรียนฝั่งนู้นจะได้ ไปมาจะได้ไม่โดนรถลาเพราะปีหนึ่งคนถูกรถชนตายตรงสามแยกเนี่ย สามรายสองรายสามรายทุกปี ไอ้เราก็มองไว้เงี้ย แต่แล้วมันก็ฝันสลายแล้ว
แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้ไปทำตรง
มันก็จนปัญญา เพราะมัน ทำเลทองตรงนั้นมัน ถูกตัดแต่ เขาอะถ้าเขาทำอะ เขามีคนพูดกันเยอะเลย จะไม่มีใครซื้อจะไม่มีใครเช่า จะไม่มีใคร เพราะว่ามันเหมือนซื้อที่ธรณีสงฆ์ที่มีกรณีพิพาท คนขยาด เพราะมีคนพูดเลยใครอยู่เจริญยากใครอะไรก็พูดกันน่าดูอะ ถ้าเป็นคุณก็อยู่ก็ฝันเสียแล้ว
เรามองไหมคะว่าเขาอยากได้ที่ตรงนั้นเนี่ยไปทำธุรกิจอะไรหรือทำมูลค่าของเขาเอง
ถ้าทำตอนนี้มันทำไม่ขึ้นแล้วล่ะ แต่ คำว่างกโลภเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ อันนี้มันมีอยู่ในใจของคนแทบทุกคนแหละ โอกาสได้ต้องเอาชนะโอกาสชนะต้องเอา คือคนเราคือลืม มีได้มีเสียมีบวกมีลบสมหวังผิดหวังแพ้ชนะ ลืมตัวนี้ไป ไม่รู้นะ อาตมาว่า อาตมากลับมีปีติสุข เพราะถ้าไม่ได้เราก็ไม่เหนื่อยอายุมากแล้ว ไม่ต้องเป็นตากตำคุณได้เห็นภาพหรือยัง ที่มีอาตมาไป ทำตรงนั้นเหนื่อยมาก เออนี่เออ ขอภาพหน่อยเร็ว
หลวงพ่อคะแล้วเอ่อ ส่วนที่บอกว่า เขาให้เราออกจากตรงนั้นนะคะสิ้นเดือนแต่หลวงพ่อยืนยันว่ารอคำสั่งศาลอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอนิดนึงอ่ะก็เพราะว่าไม่ใช่อาตมาลื้อร้านหรอกเพราะมีคำแนะนำจากอาจารย์ปรเมศกับอาจารย์ ที่มาอาจารย์สมบัติ นี่อาตมาไปทำอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปลื้อไปทำมันเนี้ยถามว่าคนไม่เคยเห็นบ้างเหรอ คนเห็นกันทั่วเยอะแยะ แต่เจ้าของที่กลับไม่ยักเคยเห็น ถ้ามาเบรกอาตมาซะตั้งแต่สองเดือนสามเดือนแรกเราก็ไม่ต้องลงทุนหอบคนไปขนไปปรับที่ถมดิน เราก็ไม่ต้องคุยพาคนไปเลย แต่เราต้องพาคนไปทำเสียเวลาเวลา เสียค่าแรง คนละร้อยสองร้อย
หลวงพ่อคะอะไรของหลวงพ่อไหมคะณตอนนี้หรือว่าจะเอาที่ดิน
ไม่มีไม่มีไม่มีเอาที่ดินอย่างเดียว
เออหลวงพ่อคะอะไรเป็นตัวตัดอะไรเป็นตัวตัดสิน ทำให้พ่อรู้สึกว่าเรายอมแพ้คดีนี้ดีกว่า
ก็อาจารย์สมบัติกับอาจารย์ปรเมศ บอกเราสู้ไม่ได้เพราะคนของเรา ชนะแล้วไปยอมเซ็นแพ้ไปยอมเซ็นรับ ว่าเป็นเช่า ทั้งๆที่ตัวเองครอบครองมาตั้งสิบเก้าปี กฎหมายครอบครองปรปักษ์มันแค่สิบปี
หลวงพ่อคะหลวงพ่ออยากจะฝากอะไรถึงคนที่มาทำอย่างนี้ไหมอะคะ
ก็ โยม ขอเล่านิทานสักเรื่อง มีเศรษฐีคนหนึ่ง แกนี่ก่อคดีเยอะแต่แกไม่เคยติดคุกเลย แพ้แกใช้เงินฟาดหัวเจ้าหน้าที่ ผลที่สุด จู่ๆแกก็ตายกระทันหัน พอไปถึงยมพบาลก็ แกก็นึกว่ายมพบาลเนี่ยคงเหมือนเจ้าหน้าที่รัฐ เอาเงินยัดใต้โต๊ะได้ แกก็เลยบอก เอ๊ะ ปล่อยให้เรากลับไปใช้สมบัติสักพักก่อน ให้เราไปเกิดใช้สมบัติสักพักก่อนเถอะ เรามีมาก เราให้ ห้าหมื่น ยมบาลก็เลยเอาไม้กระแทกปึ้ง แล้วสะบัดหน้าไปทางโน้น ไอ้เศรษฐีนี่ก็เดินอ้อมตามไป น้อยไปเลย ให้ห้าแสน ยมบาลก็กระแทกปึ้งแล้วก็สะบัดหน้าไปอีกแถบ ไอ้นี่ก็เดินอ้อมไปอีกน้อยไปเลย ให้ล้านหนึ่ง ตอนนี้ยมบาลกระแทกโครม ไม่เรียกเท่าไหร่เลยบอกเอามาเดี๋ยวนี้ห้าบาท ตายแล้วไม่ได้เอาอะไรไปเลย ห้าบาทก็ยังไม่มีให้ยมบาล นั้นอย่าลืม ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลย และอย่าลืมใครที่จะติดต่อกับหน่วยงานราชการ ถ้าเขาแนะนำ จะเชื่อต่อเมื่อมีหลักฐานอะไรมันชัดเจนผูกมัดสัญญาให้แน่นอน อย่าไปฟังว่าเขาแนะนำว่าทำงี้ได้ทำงั้นได้ อาตมาเจอมาแล้วซื้อได้ ซื้อได้ เพราะโบราณว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สองมือโดเดต้องเซไปมั่ง ข้าราชการไทย รับราชการโดยไม่รู้กฎหมายบางเรื่อง ก็มี และก็ไม่ใช่เฉพาะกรมที่ดิน กระทรวงอื่นกรมอื่นก็มี เพราะฉะนั้น ถึงแม้ ว่าเขาอยู่เป็นเจ้าหน้าที่นั้นๆ ก็อย่าเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะบางทีเขาก็ไม่รู้ แล้วเขาก็แนะนำไปโดยไม่รู้โบราณว่าไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยดีแต่ไม่รู้แล้วดันชี้นี่ เสียหายมาก ก็ขอฝากไว้ด้วย คนที่ฟังเขาชี้ ก็ต้องให้มันแม่นทาง คนที่ชี้โดยไม่รู้ ขอบิณฑบาตเถอะ ถ้าไม่รู้อย่าชี้เลยอาตมาหมดไปสิบล้านเป็นตัวอย่างแล้ว เพราะโดนชี้โดยไม่รู้
หลวงพ่ออยากจะฝากอะไรถึงระบบราชการที่ทำให้วัดต้องสูญเสียที่ดิน แล้วก็
ก็ที่จริงอ่ะ
ทำให้โฉนดกลายเป็นกระดาษเปล่า
แอดคาราบาวร้องเพลงไว้ว่าเกิดเป็นคนไทยระวังจะเป็นผู้ถูกกระทำให้เสียหายโดยถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบราชการอย่างโปร่งใส คุณเป็นคนของพระเจ้าแผ่นดิน ราชราชา ข้าราชการมาจากคำว่า ผู้รับใช้พระเจ้าแผ่นดินหรือพระราชา ต่างพระเนตรพระกันของพระราชา ทำให้ประชาชนชื่นอกชื่นใจต่างพระเนตรพระกันของพระราชา แต่ถ้าทำคุณทำให้ประชาชนข่มขืนใจขืน ระทมทมทุกข์ คุณไม่ใช่ข้าราชการ ของพระราชา แต่คุณก็คือ จะเป็นมหาโจรก็ได้ ปล้นเงินเดือนมากินมาใช้ แต่ไม่คุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติ ทำให้เกิดความเสียหาย และเราขอเรียนแบบประเทศอเมริกากันบ้างได้ไหม ที่ notary public เขาจะคอยตรวจสอบว่าใครมาทำนิติกรรมกับรัฐ เสียค่าภาษีภาษีเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเสียหายรัฐต้องเยียวยา คดีอาตมานี่ไม่ได้เยียวยาสักบาทเดียว แถมยังพูดให้เจ็บปวดอีกว่า ไม่มีหรอกหลวงพ่อมีแต่เก็บภาษี ไม่มีเยียวยา
แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อมีคำ
แน่นอนแต่ก็จะออกวันสุดท้าย
วันสุดท้ายปรับไปเลย
ใช่
หลวงพ่อคะ
ให้เขารู้จักว่าเขาให้เรารอคอยมาสองปีเจ็ดเดือนแต่เขาให้เรา ออกภายในหนึ่งเดือน ทำไมไม่ผัดกันคนละสองปีเจ็ดเดือน
ทำไมเขาไม่ให้ทำไมเขาไม่คิดที่จะเยียวยาเรากับฝ่ายเรามากคะ
วันนี้ไง เอางี้กัน โควิดเนี่ยได้คนละห้าพัน ไปตายในม็อบเหลืองแดงได้ห้าล้าน จนผัวเมียแย่งกันเลยนะมึงไปสิตายกูจะได้รับดูแลลูกเอง ตอนนั้นนะ แต่อาตมาในบาทเดียวก็ไม่ได้ และยังถูกพูดให้ช้ำใจว่าประเทศไทย มีศาลมีราชการ ถ้าทำให้ศาลผิดราชการผิดประเทศเดินหน้าไม่ได้แต่ให้พระองค์เดียวผิดประเทศไปได้
หลวงพ่อคะที่เห็นมี
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ